สวัสดีครับ อยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม วันนี้ พามาตามติดชีวิตของดากครับ มือมือบ่มีเวียกหยังหรอก ไปไปเบิ่งน้องชายอยู่หน้าบ้านเนาะ ให้มันไปเฝ้างัวอยู่หน้าบ้านครับพี่น้อง งัวน้อยแม่มันตาย แม่ออกลูก ออกได้สองมื้อแม่ตายครับ ต้องซื้อ นมผงมาส่งให้กินครับงัวน้อยครับไปไปหน้าบ้านเลย แล่นหน้าแล่นหลัง เอาลอดตารางไปอีก นี่ครับน้องชายมันครับ โดนหน้าโดนหลังบ่นิ่งไงมึงเนี่ยบักดาก นั่น พ่อว่อแพ้แว่ให้นั่งเฝ้างัวก็บ่นั่ง อ่ะ นั่งอยู่หั่นละ อ่ะ อืมเลียกัน บ่ได้ให้เฮ็ดหยัง เฝ้างัวน้อย เออหวัดดีหวัดดี นั่น น้องชายดมแล้ว เออ ดุกดิกดุกดิกมันเป็นหยังของมัน อ่ะโดดไปพุ่น เออนั่งอยู่หั่นละนั่งทั้งแค่นั่น นั่งลง เนี่ยโดดมาอีกละอ่ะอ่ะอ่ะเรียกกัน เออนั่งเฝ้ากันอยู่หั่นละ เกาเกาขั้นขั้นขั้นน้ำมาอาบขั้น จับใส่อย่างแล่นนี้เลย เอาโดด มึงถือตัวใหญ่คือตัวน้อยมาดากมือนี่คือโดดแท้ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ดากขอบคุณครับผม สวัสดีครับ